สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาทีข่อยบอกเจ้าแล้วครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว FC ครับ สายตรงหาพี่สาวป้ายานะครับ โอ้โห งานนี้สิครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นเสียงใครนะครับ เสียงที่จะมาเปิดต่อไปนี้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณว่าใช่หรือไม่ใช่สิครับ เดี๋ยวเราไปฟังด้วยกันนะครับสิครับ แป๊บนึง
ฮัลโหล คุณผ่องพรรณ เพชรสุวรรณหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
พอดีหนูนะคะ ขอรบกวนคุยกับคุณป้า เรียกป้าดีกว่าเนาะ ผ่องพรรณหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
รู้จักบุหลัน บาลสีไหมคะ
อ๋อ รู้จักค่ะ
ได้ข่าวว่าคุณผ่องพรรณเนี่ยเป็นพี่สาวของป้าบุหลันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
รู้พฤติกรรมเขาไหมว่าทุกวันเนี้ยชีวิตของบุหลันเนี่ย อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ย ทำตัวแบบไหน ทำให้เสื่อมเสียวงศ์ตระกูลมากเลยนะ คุณพี่รู้หรือเปล่าคะ รู้พฤติกรรมของอีป้าหย่อนยานนี้ไหมพี่ผ่องพรรณ
อ๋อ ดิฉันไม่รู้นะคะ มีอะไรบ้าง
เอ้า ไหนเขาบอกว่าอุ๊ย เพิ่งแชทไลน์คุยกัน อุ๊ย พี่สาวพี่อบเชย อบเชยอยู่อะ นี่ไม่รู้จริงๆเหรอคะ หรือว่าสมรู้ร่วมคิดกันคะเนี่ย น้องสาวตัวดีของพี่อะ ทำให้ครอบครัวของคุณพี่เดือดร้อนแล้วนะเนี่ย ขายขี้หน้านะคะ ทำให้คุณพ่อของคุณพี่เป็นตัวตลก ได้ข่าวเป็นดานเหี้ยๆอย่างนี้คะพี่ผ่องพรรณ โอ้ พี่อบเชย โอ้ ชื่ออะไรนะคะ อย่าช็อก อย่าช็อกค่ะ ฝากด้วยนะคะ กูบอกแล้วว่าอย่าล้อเล่นกับระบบหน้ากาก <laughs> ใครเริ่มก่อนนะคะ เวลา
อ้าว ฟังแค่นี้พอครับทุกท่าน ฟังแค่นี้พอครับ เกิดอะไรขึ้นครับ สายตรงหาป้าบุหลัน มันเกิดอะไรขึ้นครับ ป้าบุหลัน ตายแล้ว ผมเตือนป้าบุหลันแล้ว ว่าอย่าไปเล่นอีเต้มัน อีเต้นี่มันสุดยอด ผมบอกเลย โทรละลานไปหมด อีเต้มันก็โทรละลานไปนะ เป็นไงอะ ป้าบุหลัน ผมเตือนป้าบุหลันแล้วนะ โอ้ พูดอะไรเตือนฟังกันบ้างดิ ฟังกันนิดนึง โอ้โหตายแล้วหัวจะปวดเลยป้าบุหลัน ผมแทบช็อกเลยเมื่อรู้ข่าวนี้ขึ้นมาเนี่ย มันเดือดร้อนกันไปหมดป้าบุหลัน เอาไงต่อทีนี้ หัวจะปวด เอาไงต่อทีนี้ เดี๋ยวก็โทรหาพี่สาวก็โทรหาพี่ชายอีกโอ้ตายเนี่ยสร้างความเดือดร้อนให้กับครอบครัวจริงๆนะครับ นะเห็นไหม <coughs> ผมเตือนแล้ว นะ เตือนแล้วไม่ใช่ไม่เตือนก็บอกว่า อย่าไปสร้างความเดือดร้อน อย่าไปเอารูปลูกใครมาขึ้น ถึงว่าในคลิปมันไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าแต่มันก็ไม่สมควร ที่จะไปเอารูปลูกใครหรือว่าจะไปเอาภาพแม่ใครมาขึ้นอย่างเงี้ย มันไม่สมควร อย่างยิ่งเลย อันนี้ต้องบอก ต้องนำเรียนไปถึง คุณป้าบุหลันนะครับบันไดลิงนะครับ นำเรียนถึงคุณป้าบุหลันบันไดลิงด้วยนะครับ เนี่ยคุณกำลังทำให้พี่น้องพ่อแม่เดือดร้อนหมดเลย อีเต้มันไม่จบหรอกบอกให้คนอย่างอีเต้เนี่ย กูเคยสู้กับมันมาก่อน อีนี่มันไม่จบง่ายๆหรอกบอกให้ นะคะมึงไปขุดบ้านมันมึงไปเอาบ้านทรงไทยมึงไปเอาเรือยอชต์มัน มึงไปเอาภาพแม่มันภาพลูกมันมาขึ้นมึงมันไม่สมควร แล้วคราวนี้กูดูแลอีเต้ไม่จบง่ายๆครับท่าน จบยากครับ บอกเลยว่าจบยาก เต้เล่นทุกดอกเอาไงทีนี้ป้า เอาไง ป้าบอกสิป้าเอายังไงต่อ ฮะ มันเดือดร้อนบานปลายไปถึงพ่อถึงพี่ ทั้งสองคนเลยเขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรโซเชียลเลยเนี่ย มันเดือดร้อนกันไปหมดเลย เข้าใจปะ มันเดือดร้อนกันไปหมดเลย แล้วผมได้ข่าวมาแว่วๆว่าจะมีการโทรไปหาพี่ชายพี่หญิงเนี่ยผมว่าโอ้ตายแล้ว เพราะว่าวันนั้นไลฟ์สดอ่ะพี่ชายพี่บอกเบอร์โทรอ่ะในไลฟ์สดผมอ่ะ หลายคนเขาก็ได้ยินนะผมไม่รู้หรอกว่าใครจดเบอร์โทรบ้างอะไรบ้าง ผมไม่รู้ ตายแล้ว งานเข้าแล้วล่ะงานเนี้ยงานเข้าแล้วล่ะ นะ งานเข้าแล้วล่ะ ปวดหัวเลยทีนี้ผมปวดหัวแทนครอบครัวเลยทีนี้มันก็จะลามไปหาครอบครัวป้า แต่อย่างว่าแหละผมเชื่อว่าป้าบุหลันก็คงไม่ทุกข์ร้อนอะไรหรอกคนอย่างป้าบุหลันเป็นคนที่ ไม่ได้สนใจโลกไม่สนใจอะไร นะ ไม่สนใจโลกไม่สนใจ อะไรมากมาย ผมเชื่องั้นนะคนอย่างป้าบุหลันนะ ก็ เอาเราจะปรับป้าบุหลันนะ ไปคิดไตร่ตรองเอาว่า เอาสิเฮ้ยเหนื่อยใจ ผมเหนื่อยใจจริง เหนื่อยใจ ที่มีน้องสาวแบบนี้ นะครับทำคอนเทนต์ไปเอารูปภาพคนนู้นมาขึ้นหน้าปกคนนี้ขึ้นหน้าปกมันไม่สมควรแล้ว เขาแล้วก็ยุ้ยใส่เต้อยู่แล้ว เต้นี่มันเล่นไม่รู้เรื่องหรอก ใช่ปะ มันไม่สนหน้าอิฐหน้าพรมหรอก ก็คุณไปเอารูปลูกมันมาขึ้น ใช่ปะ มันด่ามันก็แค่ด่าแค่คุณ มันด่ามันก็ด่าแค่มึง แต่มึงดันไม่ด่ามันกลับแต่มึงดันไปเอารูปลูกมันขึ้นมาโชว์ เพราะอะไรอ่ะ เดี๋ยวผม EP หน้าผมจะมาเล่าให้ฟัง นะ EP หน้าที่ผมจะมาเล่าให้ฟัง นะครับ เรื่องนี้ต้องขยายเรื่องนี้ต้องขยาย ถึงขบวนการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ให้หมดนะครับผมได้ทราบข่าวมาแล้ว ขบวนการที่อยู่เบื้องหลังนี้นะครับเดี๋ยวเรามา แฉกัน EP ต่อไปแล้วกัน นะถึงขบวนการที่สกัดเต้เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ขบวนการที่จะสกัดไอ้เต้เนี่ย นะ ทางที่เต้เนี่ยมันพาใครบางคนเข้าไป นะ ในช่วงแรกๆเนี่ย แต่สิ่งที่เต้มันถูกเนี่ย ถูกกระทำตอนนี้มันไม่ยุติธรรมสำหรับมัน จริงๆเลย นะ งานนี้นะมึง EP ต่อไปห้ามพลาดเดี๋ยวผมจะมาแฉขบวนการที่ล้มเต้ นะให้ FC ได้ดูกัน เข้ามาฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับนะทุกคนนะ